บานนี้ กล่าวถึงเวียงวังเวิงวังเวินนำกระแสสินทินพอสุดโทธรรมน้ำทิพบดีไทย อาหังวาหิปวงขหาญาสีปทุมมา องค์มหานาคราชเจ้าขอย้ำเขาให้อยู่เย็น ขอให้เป็นโพใสแก้วสีสีแล้วองค์ปู่ย่า ขอบูชาเป็นมานพโคพระบารมีไทยบนบาเท้า กล่าวกันวัง โอ้ย ละนา กาย วาจาจิตตังอหังวันทาหน้าข้าธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กาย วาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง สีเฮสีแก้ววันทาแล้วให้สมพรสีสุดโทแห่งบาวรจอมนาโคทิบดีไทย ขอวันทาย่อวายญาสีปฐมมาโคพบารมีนบผู้จบงามบาดาลทวน ขอให้บนสู่คำน้ำห้อยสุบัติยางเนื้อว่างคิวกระไตแก้วหงเฮืองแล้วแน่พร วอนอินทาพมไทยเทวาทุกคนแห่งมาแสดงสักขีฟาดนาคาเจ้าปราจาเริญ เสินทั้งสองพระองค์เจ้าปัดเป้าให้เย็นสมผมแห่งฟังนาคราชพระบาทไทยยินดี เสียงกองปีเสพสองย่อยองของสนันคันเข่งคืนกงฟ้าศรัทธาเจ้า พอสุดโทย อละนา สีสีเสือดวงมณีองค์นาคีนีสีปทุมมามาเยอขวัญเอ๋ยมาเยอขวัญเอ๋ยผ้าขวัญเบยเบิกฟ้าโหสาสมามานย่อแพงขวัญแต่งกอมหอมกินกัวปะโลมอ่อน บเพสอน สายแหนดึงโจง สองพระองค์ให้ทรงมั่นพรรษาให้อ้อมนานบาคานถึงปางแก้ววิมันฝ่าบาดาล ว่ามาเด้อ ควาน